โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเชื่อม API นะครับ Robot Royal Q เนี่ย มาซื้อขายให้กับเราในบัญชี Binance นะครับเนี่ยเชื่อม API อ่ากดที่ คำว่า More ครับ ด้านขวาครับ โอเค กดตกลงนะฮะ แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดเลยครับ ไปหาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปปลั๊กไฟนะฮะการจัดการ API คลิกครับ ตรงช่องว่างๆนะครับ ตรงนี้เราพิมพ์เลยครับคำว่า Royal Q เลยครับ R O Y A L แล้วก็ Q อ่าเสร็จแล้วเราก็ create API เลยครับ แถบสีเหลืองนี่ฮะ โอเค ระบบมันจะให้เราเนี่ยยืนยันโค้ดอีกครับนะ get code ครับ ช่องแรกเป็นอีเมล ช่องที่สองก็จะเป็นโทรศัพท์ครับ อ่าเราก็ต้องพักหน้าจอนี้นะฮะไปที่อีเมลของเราครับ อ่าตรงนี้ย้อนกลับนิดนึงนะเพื่อ refresh เอาเมลล่าสุดอ่ามาแล้วครับ โอเค เราเอาโค้ดตรงนี้ไปใส่ครับ กดคัดลอกได้เลยครับ ไปใส่ช่องแรกครับ วางนะฮะ แล้วช่องต่อไปครับ get code นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงนี้มันจะส่งไปที่โทรศัพท์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูนะฮะออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขอะไรฮะ ของสี่ศูนย์สามสองศูนย์เอามาใส่ได้เลยครับ กด submit ครับด้านล่าง โอเค ขั้นตอนต่อไปนะฮะให้เรากดที่คำว่า edit ครับ โอเค มันจะขึ้นว่า save นะครับ เรายังไม่ต้องกดนะอ่ะเลื่อนด้านล่างเลยครับ ล่างสุดมันจะเป็นเหมือนกับติ่งหางเต่าเล็กๆนะฮะจิ้มเลยครับ ติ๊กเลยครับโอเค มันจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ขึ้นมาเลื่อนครับ เลื่อนไปด้านล่างครับ อ่าตรงนี้เราหยุดเลยครับ อ่ะฟังนะฮะเราเราก็ติ๊กถูกครับ หน้าคำว่า Enable นะครับ Spot and Margin Trading ครับ ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมโอเค อ่าช่องอื่นๆไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับอ่าไป สุดท้ายเลยนะครับ ช่องสุดท้ายนะติ๊กถูกอีกครั้งครับ ช่องสุดท้ายที่มีตัว R E S T R I C T นะฮะ ติ๊กถูกเลยครับ โอเคนะฮะมันก็จะขึ้นช่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เรานะฮะเพื่อนำโค้ดนะ API ของ Royal Q เนี่ยมาใส่ในช่องนี้ แล้วก็ไปที่ Royal Q ครับ อ่าเรากดที่การผูก API ครับเห็นไหมฮะซ้ายมือโอเค นะครับ อ่า Binance อยู่ด้านบนเลยครับคลิกเลยครับ ให้สังเกตดูเห็นไหมฮะตัวเลขเยอะๆที่เริ่มที่ขึ้นต้นด้วยเลขแปดเห็นไหมขวามือมีคำว่าสำเนา ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ คลิกเลยครับ คลิกที่ตัวหนังสือโอเคนะครับ คลิกที่ตัวหนังสือสีสีเหลืองตรงนี้มันจะให้เราคัดลอกครับ หลังจากนั้นพักหน้าจอนี้ไว้ครับ เพื่อนำโค้ด API เนี่ย ไปวางใน Binance นะครับ ช่องล่างสุดครับ วางเลยครับ อ่า หลังจากนั้นกด confirm ครับผม โอเคนะครับอ่า confirm เสร็จปุ๊บนะฮะเราเลื่อนไปด้านบนครับ ดูด้านบนอ่ามีคำว่า save เห็นไหมอ่าตรงนี้แหละกด save เลยครับ พอกด save นะครับ ระบบมันจะให้เรายืนยันโค้ดอีกครับ get code อีกครั้งครับ อ่ะครั้งนี้จะส่งไปที่ โทรศัพท์ครับ เดี๋ยวจะมีข้อความมานะฮะเราก็เอามาใส่ครับ มาแล้วนะครับ เจ็ดหกสามสี่ศูนย์เก้า โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับอ่าขั้นตอนนี้ เป็นการนำ API เนี่ยมาตั้งค่าเรียบร้อยใน Binance นะครับ ต่อไปเราจะเอา คิว อาร์ code เนี่ยนะครับ ไปสแกนที่ Royal Q แคปหน้าจอนี้เลยครับ แคปหน้าจอที่ โอเค แคปเรียบร้อยนะครับจะเอา คิว อาร์ code นี้นะฮะไปสแกนแล้วพักหน้าจอนี้ไว้ครับ เปิด Royal Q ขึ้นมาครับ อ่าให้เราสังเกตนะครับ ช่องอด้านล่างจากโค้ดเมื่อกี้นะฮะคำว่า API key เห็นไหมขวามือมันจะมีสัญลักษณ์ของสแกน ใต้คำว่าสำเนาเห็นไหมครับ โอเคนะฮะขณะใช้แอปนะครับ อนุญาตนะฮะ อ่านะฮะทีนี้มุมขวาบนนะครับ มันจะมีคำว่าอัลบั้มรูปนะครับ อ่าโทรศัพท์บางเครื่องก็จะอาจจะอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคำอ่าเป็น คิว อาร์ code แล้วก็ อ่าคลิกเข้าไปแล้วเพื่อเอา คิว อาร์ code เมื่อกี้สแกน ให้มันเข้ามาได้เลย โอเค อ่าทีนี้ติ๊กตรงนี้ไว้ก่อนครับ ฉันได้อ่านเนี่ยคำว่าฉันได้อ่านติ๊กถูกครับ คำว่าฉันได้อ่านเห็นไหมครับ ติ๊กถูกด้านหน้าไว้ก่อน
อ่าได้แล้ว
โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้กดส่งครับนะขวามือมันจะมีคำว่าส่งเห็นไหมกดส่งนะฮะ ระบบมันจะส่งไปที่อีเมลเรานะครับ เพื่อ ส่งโค้ดเอารหัสเนี่ยมาวางตรงนี้อีกทีหนึ่งพักหน้าจอครับ ไปเปิดเมลครับ อ่าย้อนกลับครับ ทีนี้เมลมันมันจะเป็นของ Royal Q เลยนะ ไม่ใช่ Binance อ่ามาแล้วครับเห็นไหม Royal Q โอเค คัดลอกครับ คัดลอกอ่ะแล้วพักหน้าจอนี้นะฮะไปที่ Royal Q โอเค เปิดขึ้นมาครับเอาวางเลยครับ พอวางเสร็จเรากดผูกพันครับ โอเคนะฮะระบบมันก็จะ ปรับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเลยฮะถ้า Binance เนี่ยฮะเป็นสีเหลืองแล้ว เขียนว่าผูกอย่างนี้ก็คือถือว่าสำเร็จครับ โอเค เรียบร้อยนี่คือการผูก API เพื่อให้ Royal Q เนี่ย เข้าไปเทรดซื้อขายให้เราในบัญชี Binance ของเรานะครับเขาก็จะทำหน้าที่เนี่ยซื้อขายอย่างเดียว อย่างอื่นเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์และอำนาจที่จะทำครับ โอเค ย้อนกลับครับ ย้อนกลับนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็ ตั้งค่านะครับ ให้โรบอทมันเทรดซื้อขายให้เรานะครับ